นี้เราก็จะมาจับกระปอมอย่างเช่นเคยนะครับ หนึ่งเพื่อนผมเองครับแซม แล้วก็วินเนอร์คนเก่าคนเดิมนะครับ ผมก็พัตเตอร์คนเดิมเนี่ยแหละครับ อะไรแซมเจอกระปอมเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาจับกระป๋อมเด้อครับ
กูบอกเขาไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวบอก
เว้ย กูว่าจับไก่น่าจะแซ่บกว่า ไก่แซ่บกว่าสูไก่แซ่บกว่า
จับมา
หมังนั่นมามี โอ้ ท่านผู้ชมครับผมปวดเหี่ยวผมไปกันเถอะครับหยุดคลิปก่อนนะครับภาพตัด ไอ้สัตว์ตัดดิ ผมก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปหา เพื่อนนะครับ เพื่อนผมกำลังหากระป๋อมอยู่ สูได้กระป๋อมบ่ อ้าว
เดี๋ยวมันจับไว้มันจับเลย
กว่าตั๊กแตนหา กว่าตั๊กแตน
จับขวด จับขวด
นั่น ตั๊กแตนประมาณ10 ตัวก็น่าจะพอเลยดิ ขวดนี่หยังวะ ทำไมไม่เอาขวดนั้นใส่กระป๋อมวะนะขวดนั้นน่ะเห็นไหมน่ะ ขวดใหญ่ดี ทำไมเอาขวดนี้ใส่กระป๋อมเนี่ยขวดเนี้ย เนี่ย
แตก
ใช่ปะ แตกอีหลี เสียงไก่หน่อยมาแต่ไหนวะ วินเนอร์ได้วะ แซมบักวิน น้องมึงเด้วินเนอร์ โอ้กูเห็นแหละ โอ้ไปเบิ่งหนูบ่เฮา หลบแบบดิจิตอล เออปวด ไม่ต้องเอาออกก็ได้มั้ง
เอาตรงนี้ เอาเป่า
ที่เดิมก็น่าจะดีนะ วินเนอร์พี่บอกตอนเมื่อวานว่ากับแชมป์ว่า เอาหนู กับกระปอมลงข้างล่างแล้วให้ตั๊กแตนจากข้างบนมันก็ไม่เชื่อ นะแล้วมันก็ไม่สุกเลยนะ
บักมีนะครับนี่เป็นบักมี
จับอะไร ตั๊กแตน นั่นว่าแล้ว
ปวดมาก
กำลังไป หลบแบบดิจิตอล
เออนั่นแหละ
3 นาทีแล้วว่ะ
เอาถึงห้า
4 นาที 4 นาทีแล้ว
ปิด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 
เอ้ย
เฮ้ย
เย็ดเด้อ
กด
บอกเว้ยน้ำปักกัว มันน้ำ
ไม่เอาแล้ว
อ้าเจ็บ เว้ย
ไม่เอาไปเก็บที่ต่อ เอาไว้โต๊ะไม่วางไว้ตรงโต๊ะก็ได้ นี่ใครได้รู้มั้ง
เขาเปิดให้ซอยดาวเลยเด้
เอาต้องแจกขนมเด้
ฮะ
ไม่เอาต้องแจกขนม
แชมป์ จะครบ5 นาที